สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดรนะคะก็จะมาทบทวนเรื่องคำคล้องจองนะคะ
โอเค ได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังเรียนเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตะวันจะชอบกลับมาเล่านะคะว่าแต่ละวันเนี่ยเขาเรียนอะไรไปบ้าง เขาตอบคุณครูได้ไหม เพื่อนๆทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จะรู้ว่าที่โรงเรียนหนูเรียนอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะได้
ใช่ค่ะ
ทบทวนไปด้วย โอเคไหมคะ หนูก็จะได้เข้าใจเวลาไปเรียนที่โรงเรียนเราก็จะได้แบบ สามารถตอบคำถามคุณครูได้ เรียนอย่างเข้าใจมันก็สนุกใช่ไหมลูก ทุกวันนี้หนูเรียนสนุกไหมที่โรงเรียน
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก หนูชอบวิชาอะไรคะ
น่าจะทุกวิชาค่ะ
น่าจะทุกวิชาใช่ไหมคะ ดีแล้วเรียนสนุกก็ happy ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอให้เราได้ไปโรงเรียนทุกวัน
หนูชอบไปโรงเรียนแล้วคือแต่ละวิชาก็สนุก แล้วก็จะมีเวลาพัก
อืม ดีแล้วค่ะ
สองข้าบพักสองข้ามพัก
โอเค อ่ะ อาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเราก็ทบทวนมาเรื่อยๆนะคะ ภาษาไทยไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรไปบ้างตอนทบทวนเรื่อง คำที่มีอักษรนำถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำควบกล้ำทีนี้มาเรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองก็คืออะไรคะลูก เราต้องเข้าใจความหมายก่อน
คำคล้องจองคือ คำที่ผสมด้วยสระเดียวกันและมีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นเองค่ะ
ถูกต้องตอนเคยฝึกต่อคำคล้องจองกับแม่บ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเคยเขียนไม่เคยใส่คลิป
ใช่ตอนเราเคยเขียนเป็น100คำเลยนะ เราต่อกันเรื่อยๆ ตะวันแม่พ่อวนมาที่ตะวันแม่พ่อใช่ไหมคะ
แล้วหนูต้องเขียนให้แม่
ใช่ เพราะฉะนั้นการต่อคำคล้องจองเนี่ยก็จะเป็นการฝึกคิดคำด้วย ถูกไหมคะ เราก็จะได้คิดคำไปเรื่อยๆ คิดคำไปเรื่อยๆ คำที่เอามาต่อก็ต้องมีความหมาย
รู้จักคำได้คำคล้องจองและคำต้องมีความหมาย
ใช่ เราก็จะได้รู้จักคำคล้องจองเยอะขึ้น ได้ฝึกคิด พอเราได้คิดเยอะ เราก็จะรู้จักคำเยอะ เวลาแต่งประโยคมันก็จะง่าย เวลาเขียนเรียงความก็จะง่าย เนี่ยเหล่านี้มันก็คือเอามาใช้ได้หมด เข้าใจไหมคะลูก เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกอ่านก่อน 100 ควรทำคำคล้องจอง เป็นการฝึกอ่านคำไปในตัวนะคะลูก
เลยก็จะมาเล่นครับ โอเคค่ะ
เหมือนที่ตะวันอ่าน RT เลยอ่านเป็นคำอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นคำคล้องจองถูกไหมคะ
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มอ่านได้ค่ะ
เคยอ่านหนูอ่านผิด การบ้าน งานครัว ตัวสูง ฝูงนก ตกปลา ภาษา พาเพลิน เดินไป ใกล้วัด ปัดฝุ่น อุ่นใจ ใฝ่เรียน เขียนอ่าน ร้านค้า ฝ่าฝืน ยืนตรง บ่งบอก ตอกย้ำ นำหน้า บ้าบิ่น ดินทราย รายได้
ไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม้โท โต้ตอบ ขอบคุณ อุ่นใจ ใฝ่ฝัน วันวาน บ้านเรา เข้าใจ ใต้โต๊ะ โละทิ้ง หิ้งพระ ระวัง ดังก้อง ร้องทุกข์ บุกเดี่ยว เดียวดาย หมายมั่น ปั้นดิน สินค้า ท้าทาย ร้ายกาจ วาดรูป ธูปเทียน เลียนแบบ แนบแน่น แสนรู้ กู้ภัย ใจกล้า ผาสุก ลุกขึ้น มึนงง วงเวียน เพียรทำ รำวง จงดี พี่น้อง ร่องรอย คอยท่า น่าดู รู้คุณ หนุนนำ ทำดี มีชัย ไร้ทุกข์ สุขงอม พร้อมเพรียง เสียงดัง วังวน คนโต โก้เก๋ เทน้ำ ล้ำค่า ผ้าไทย ใส่ถุง บุ้งกี๋ ดียิ่ง ลิงกัง ตั้งใจ ใฝ่เรียน เขียนอ่าน บ้านเกิด เลิศล้ำ คำคม ดมกลิ่น ดินดี สีดำ ทำนา พาเดิน เขินอาย ร่ายรำ ทำเพลง เก่งมาก อยากดู ปูเดิน เชิญชม สมใจ ในครู ชูธง
โอเค ต่อจากชูธงเขาให้เราคิดเองด้วยใช่ไหมคะ ต่อจากชูธงอ่ะ ที่ตะวันคิดเองอยู่หน้าไหนเอ่ย นี่หน้าสุดท้ายอ่ะ ต่อจากชูธงแล้วเขาให้ตะวันคิดคำเองใช่ไหมคะ
อ่านสิ ใช่ค่ะ
ฝึกอ่านหน้านี้ด้วยค่ะ
ชูธง ลงน้ำ รำไทย ไปเที่ยว เจียวไข่ ใจดี สีสวย รวยมาก ยากจน คนรวย สวยจัง หลังคา กาบิน ดินร่วน ชวนทำ อำลา มาหา ปลาดุก ลุกขึ้น มึนงง จงจำ ขำขัน ฝันดี มีตัง รังนก กกไข่ ไหดี ที่พบ จบแล้ว แมวเหมียว เกี่ยวข้าว ชาวนา ชานม ชมพู่ ดูปลา ตายาย รายได้ ใฝ่เรียน เขียนอ่าน งานบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ